เรื่องเล่ารอบกองไฟ ประสบการณ์อาถรรพ์แห่งพงไพร ส่งคุณหลอนก่อนเข้านอน ลับแลหมู่บ้านมรณะบทที่หนึ่ง พรานจ้อนอดีตพรานป่าในวัยใกล้หกสิบแกเคยเป็นพรานป่าฝีมือดีเก่งกาจเป็นอันดับต้นๆของหมู่บ้านแต่ที่ต้องเลิกเป็นพรานป่าล่าสัตว์ไปเมื่อเกือบยี่สิบปีนั่นเป็นเพราะว่าทิดม้วนลูกเขยของแกที่เป็นพรานป่าในหมู่บ้านเช่นกัน เข้าป่าเพื่อล่าสัตว์แต่ชะตาคงถึงฆาตพลาดพลั้งถูกช้างโขลงใหญ่รุมเหยียบตายอยู่กลางป่า หลังจากนั้นอีกเพียงปีเศษนางเจือผู้เป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของแก ก็ต้องมาเสียชีวิตไปอีกคนเพราะพิษของไข้ป่าทิ้งลูกชายเพียงคนเดียวไว้ให้แกเลี้ยงดูมาตั้งแต่อายุได้เพียง สี่ถึงห้า ขวบ จนกระทั่งปีนี้มันมีอายุยี่สิบปีแล้ว ยายทมเมียคู่ทุกข์คู่ยากของแกซึ่งเป็นแม่ของนางเจือก็เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้วก่อนที่นางเจือมันจะออกเรือนกับทิดม้วนเสียอีก และเมื่อทั้งลูกสาวและลูกเขยต่างพากันทยอยเสียชีวิตแกจึงต้องรับหน้าที่เลี้ยงดูหลานชายเพียงคนเดียวลำพังในตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตั้งแต่นางเจือแม่ของไอ้จอมมันจากไปพรานจ้อนก็เลิกเข้าป่าล่าสัตว์อีก ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ต้องการที่จะสร้างบาปกรรมต่อเนื่องผูกเวรกันอีกต่อไปเพราะการตายของคนที่รักในครอบครัวทำให้แกเห็นซึ้งในการพลัดพรากสูญเสียแล้วว่า รันทดยิ่งนัก จึงหันเหชีวิตเปลี่ยนจากการเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์มาเก็บสมุนไพรว่านยาต่างๆเพื่อรวบรวมนำเข้าไปขายในเมืองเดือนละครั้งพอมีรายได้ประทังชีวิตสองตาหลานไปได้ไม่อัตคัดนัก เมื่อตอนที่ไอ้จอมมันยังเล็กๆตอนที่พรานจ้อนเข้าป่าเพื่อเก็บสมุนไพรส่วนมากแล้วแกจะเข้าป่าไปในเวลาก่อนฟ้าสางและกลับเข้าหมู่บ้านในช่วงตอนเย็นหรือบางครั้งจำเป็นที่จะต้องเข้าไปในป่าลึกค้างอ้างแรมในป่าในดง สองถึงสาม คืนล้วนแล้วแต่ฝากฝังไอ้จอมเอาไว้กับเพื่อนบ้านที่สนิทคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี จวบจนไอ้จอมมันโตขึ้นมาได้สัก เจ็ดถึงแปด ขวบแกจึงได้พามันร่วมเดินทางเข้าป่าด้วยกันเพื่อฝึกให้มันได้รู้จักสมุนไพรต่างๆตามความรู้ที่แกเคยได้รับการอบรมสั่งสอนมาจากผู้เป็นพ่อของตนเช่นกันด้วยความที่ไอ้จอมมันเข้าป่ากับพรานจ้อนผู้เป็นตาตั้งแต่เด็ก จึงทำให้มันรู้จักชนิดและประเภทของสมุนไพรได้อย่างเชี่ยวชาญชำนาญ และในระยะหลังที่พรานจ้อนเริ่มป่วยกระเสาะกระแสะร่างกายอ่อนแอมันจึงเข้าไปหาสมุนไพรในป่าเพียงลำพังเพราะต้องการให้ตาจ้อนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แต่ครั้งนี้ที่ต้องเข้าป่าลึกมาด้วยกันนั้นเป็นเพราะพ่อค้าที่รับซื้อสมุนไพรในเมืองกำชับมาว่าต้องการได้สมุนไพรหลากหลายชนิดจึงทำให้พรานจ้อนจำเป็นต้องร่วมเดินทางมาพร้อมกับไอ้จอมด้วยความเป็นห่วงกังวล เพราะจะต้องนอนค้างกลางป่ากันหลายคืนนั่นเอง สมุนไพรที่เฒ่าแก่กำชับมา หากพวกเราหาได้จนเกือบครบแล้ว จะขาดอีกเพียงแค่ สองถึงสาม ชนิดเท่านั้น ในป่าแห่งนี้เป็นป่าดงดิบข้าเชื่อว่าจะต้องมีสมุนไพรที่เราต้องการแน่นอนเอาไว้พรุ่งนี้ เราออกค้นหากันต่อ คาดว่าในราวๆบ่ายคล้อยก็น่าจะได้กันครบแล้วล่ะไอ้จอมเอ้ย พรานจ้อนกล่าวออกมาในขณะกำลังร่วมกันจัดการกับอาหารเย็นซึ่งก็เป็นเสบียงแห้งที่เตรียมกันมาอย่างพรักพร้อมเพื่อดำรงชีพกันในป่าได้ราว สี่ถึงห้า วันนั่นเองไอ้จอมมันกำลังเคี้ยวข้าวอยู่เต็มปากเมื่อได้ยินตาจ้อนกล่าวออกมาจึงเงยหน้าขึ้นมอง แล้วจึงพยักหน้ารับอย่างเห็นด้วยเมื่อกลืนข้าวลงท้องแล้วมันจึงกล่าวมาว่า ตาเมื่อตอนที่ไปหาตัดไม้มาขัดเป็นห้าง ฉันเห็นทางด้านนั้น มีร่องน้ำเล็กๆไหลอยู่ น้ำใสเชียวละเอาไว้เมื่อเรากินข้าวกันเสร็จแล้วเราเดินไปตักน้ำเอามาสำรองเก็บไว้กันดีไหมฉันจะได้ถือโอกาสลงไปอาบน้ำด้วยเลย ไม่ได้อาบน้ำมาสามวันแล้ว ไอ้จอมมันกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มที่น่าเอ็นดูหน้าตาของมันก็หล่อเหลาคล้ายกับทิดม้วนพ่อของมันไม่น้อยเลยทีเดียว พรานจ้อนที่มองดูหลานชายหัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียวของตนอย่างรักใคร่เอ็นดูครุ่นคิดอยู่ในใจแต่ปากก็กล่าวไปอย่างเหนื่อยอ่อนว่าเห็นทีจะไม่ละไว้จอม ข้าอยากจะเอนหลังพักสักครู่หากเองจะไปแช่น้ำก็อย่าลืมเอาปืนของตาติดตัวไปด้วยล่ะยังไงมันก็เป็นป่าเป็นดงรกทึบอันตรายมันมีอยู่ทุกหนทุกแห่งเองอย่าประมาทเป็นอันขาด จ้าตา ฉันได้ยินตาพร่ำสอนฉันอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ฉันจดจำได้จนขึ้นใจไม่ลืมเลือนเลยล่ะจ้ะ ไอ้จอมมันตอบกลับไปเสียงแผ่วเบาแต่ก็มีแววทะเล้นน้อยๆต่อผู้เป็นตา จากนั้นจึงผุดลุกขึ้นเพื่อรวบรวมภาชนะและสัมภาระต่างๆจนเรียบร้อยโดยที่พรานจ้อนไม่ต้องช่วยจัดการเลยสักชิ้นเมื่อเสร็จสรรพมันจึงกล่าวมาว่าเรียบร้อยแล้วจ้ะตา เดี๋ยวฉันขอตัวไปที่ร่องน้ำก่อนนะ อีกสักครู่ก็กลับมาแล้วจ้ะ ระมัดระวังตัวด้วยนะ อย่าเผลอเรอไปนันขาด อ๋อแล้วอย่าลืมเอากระบอกไปกรอกน้ำกลับมาด้วยล่ะ พรานจ้อนย้ำออกมาด้วยความเป็นห่วง ไอ้จอมมันจึงเดินไปที่กระบอกไม้ไผ่ที่ใช้สำหรับบรรจุน้ำหิ้วติดมือเดินออกไปเพียง สองถึงสาม ก้าวเสียงของพรานจ้อนก็กล่าวไล่หลังตามมาอีกว่า อ้าวไอ้จอม แล้วเองไม่เอาปืนของตาติดไปด้วยหรือยังไงกัน ไอ้จอมมันเหลียวหน้ากลับมายิ้ม เห็นฟันเรียงสวยขาวแล้วจึงตอบกลับไปว่า ไม่หรอกจ้ะตา ตาเก็บเอาไว้ป้องกันตัวเถอะฉันไปแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกจ้ะตาฉันไปแล้วนะพรานจ้อนส่ายหน้าน้อยๆ อย่างระอาต่อความดื้อเงียบของหลานคนเดียวของตน แต่ก็นั่นแหละที่มันปฏิเสธที่จะเอาปืนไปด้วยก็เป็นเพราะมันเป็นห่วงตนนั่นเองเพราะปืนมีอยู่เพียงกระบอกเดียวคือปืนลูกซองยาวที่เป็นปืนคู่มือของพรานจ้อนนั่นเองพรานจ้อนจึงส่งเสียงแหบพร่ากล่าวตามหลังไอ้จอมไปว่า เดี๋ยวข้าจะขึ้นไปเอนหลังบนห้างเลยนะ เอ็งกลับมาแล้วก็ให้รีบตามขึ้นไปก็แล้วกัน ได้ยินเสียงของไอ้จอมมันกล่าวตอบรับออกมาแผ่วเบาเพราะร่างสูงโปร่งของมันเดินห่างไปไกลแล้วนั่นเอง พรานจ้อนที่ขึ้นไปเอนหลังอยู่บนห้างสูง เขานั่งพิงลำต้นประดู่ป่าได้เพียงชั่วครู่ ก็พลันเริ่มเปลือกตาหนักอึ้งอย่างสลึมสลือ จากนั้นจึงผล็อยหลับไปอย่างกระทันหันเมื่อพรานจ้อนตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่า ร่างของตนที่นั่งพิงลำต้นประดู่ป่าพลันทิ้งร่างลงนอนเหยียดยาวอยู่บนพื้นห้างสองตาเมื่อเผยอตื่นขึ้นมาจึงพบว่าทัศนียภาพรอบบริเวณแปรเปลี่ยนเป็นมืดมิดทะมึน เป็นเวลาของรัตติกาลแล้ว พรานจ้อนรีบผวาดีดร่างผุดขึ้นมานั่งหลังตรงอย่างสับสนมึนงง เหลียวมองไปรอบบริเวณกลับไม่พบแม้เงาของไอ้จอมหลานชายหัวแก้วหัวแหวนของตนเอง จึงเกิดอาการร้อนรุ่มกระวนกระวายหลุดปากอุทานออกมาอย่างแปลกใจว่า เวลามืดดึกดื่นขนาดนี้แล้ว ไอ้จอมทำไมมันยังไม่กลับมาสักที หรือว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับมันเสียแล้ว พรานจ้อนเงยหน้ามองขึ้นไปบนผืนฟ้าเห็นดวงจันทร์เสี้ยวรูปเคียวลอยเด่นเกือบกลางผืนฟ้าอยู่รอมร่อ นับว่าเวลาล่วงผ่านมาเกือบครึ่งคืนแล้วการที่ไอ้จอมมันยังไม่กลับมาจะต้องเกิดเหตุร้ายขึ้นอย่างกระทันหันแน่นอน และอีกประการ ตนเป็นพรานป่ามาทั้งชีวิตมีความระแวดระวังภัยและตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งยามหลับก็จะสัมผัสรับรู้ได้ถึงอาณัติสัญญาณภัยได้อย่างฉับไว เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดที่ตนจะเผลอเรอหลับลึกอย่างไม่ได้สติเป็นเวลาเนิ่นนานเช่นนี้ พลันนั้นในขณะที่พรานจ้อนกำลังครุ่นคิดอยู่อย่างพลุ่งพล่าน เพราะความเป็นห่วงหลานชายเพียงคนเดียวที่หายสาบสูญไปอย่างไร้วี่แวว ลำไผ่ที่สร้างเอาไว้สำหรับเป็นบันไดเพื่อไต่ขึ้นมาบนห้างที่สูงจากพื้นร่วม เจ็ดถึงแปด เมตร พลันบังเกิดเสียงดังและสั่นไหวยวบยาบคล้ายกำลังมีคนปีนป่ายพาตัวไต่ขึ้นมาที่บันได ในขณะที่พรานจ้อนกำลังยินดีอยู่นั้นเพราะคิดไปว่าผู้ที่กำลังปีนป่ายขึ้นมาจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไอ้จอมเท่านั้นแต่ในขณะที่กำลังเอ่ยปากหลุดเสียงร้องถามออกไปนั้นพลันขบคิดได้ว่าในเวลาดึกดื่นเช่นนี้หากผู้ที่ไต่ขึ้นมาเป็นไอ้จอมจริงมันจะต้องส่งเสียงร้องเตือนออกมาเสียก่อนเพราะกริ่งเกรงความเข้าใจผิดจนเกิดอันตรายได้ ประสาทสัมผัสของอดีตพรานตื่นตัวขึ้นมาอีกครั้งอย่างฉับพลัน พรานจ้อนค่อยๆกระชับปืนลูกซองยาวเอาไว้ในมือพลางค่อยๆขยับร่างไปที่ริมพื้นห้างใกล้ราวกันตก แล้วจึงค่อยๆชะโงกหน้าลงไปมองอย่างแช่มช้าระแวดระวัง แต่เมื่อเห็นร่างที่กำลังปีนป่ายขึ้นมาพรานจ้อนถึงกับใจหายวาบอย่างแตกตื่นตะลึงร่างที่กำลังปีนป่ายขึ้นมาบนบันไดไม้ไผ่นั้นเป็นร่างที่ผอมเกร็งแห้งกรัง จนผิวหนังเหี่ยวย่นไปทั่วทั้งร่าง เส้นผมของมันยาวหยาบเป็นกระเซิง มันใช้สองมือเหนี่ยวขั้นบันไดขึ้นมาช้าๆเงยหน้าขึ้นมามองบนห้าง พอดีกับประสานสายตากับพรานจ้อน ที่กำลังชะโงกยื่นหน้าลงมามองพอดิบพอดี เมื่อเห็นเช่นนั้นพรานจ้อนยิ่งตาเบิกโพลงเมื่อเห็นรูปลักษณ์ของมันได้ถนัดชัดเจน ใบหน้าของมันเต็มไปด้วยริ้วรอยเหี่ยวย่นคล้ายคนชราร่วมร้อยปี ในตาขาวขุ่นกระด้างปูดโปนคล้ายจะถลนออกมานอกเบ้า จมูกมีสันเพียงเล็กน้อยจนเห็นรูจมูกทั้งสองเป็นโพรงกว้างผิดรูป แก้มผอมตอบลึกริมฝีปากหนาคล้ายบวมเจอ แต่ที่มุมปากปรากฏเขี้ยวสีขาวขุ่นยื่นโผล่มายาวและเรียวแหลมทั้งสองข้าง สองมือของมันที่ยื่นออกมาเหนี่ยวขั้นบันไดไม้ไผ่ปรากฏเล็บที่ยาวแหลมราวกับใบมีดหากแม้ถูกทิ่มแทงไปที่ผิวหนังคงเกิดเป็นร่องรอยบาดแผลที่ฉกาจฉกรรจ์ไม่น้อย พรานจ้อนใจหายวาบเมื่อเห็นภาพของอมนุษย์ทางเบื้องหน้าเขารีบตวัดปืนยื่นปลายกระบอกปืนลูกซองยาวลงไปทางด้านล่าง จ่อเล็งไปที่หน้าผากเหี่ยวย่นของมันทันควัน จากนั้นจึงกระชากเสียงห้วนหนักสำทับออกไปว่า ไป ไปพ้นเดี๋ยวนี้พวกผีป่า ไม่อย่างนั้นข้ายิงจริงๆด้วยไป อสุรกายผีป่าอัปลักษณ์ชะงักงันไปเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าคนบนห้างล่วงรู้ตัวแล้วแต่ฉับพลันสองมือของมันพลันเหนี่ยวร่างพาตัวของมันไต่ขึ้นมาหาปลายกระบอกปืนอย่างไม่ยำเกรง พร้อมเสียงขู่คำรามแห่หึ่ม ดังเล็ดรอดออกมาจากลำคอ พรานจ้อนตัดสินใจทันที ลั่นไกออกไปอย่างเด็ดเดี่ยว กระสุนพุ่งออกจากปลายกระบอกปืนกระแทกไปที่กลางหน้าผากของมันในระยะเผาขน ร่างอัปลักษณ์ของอสุรกายผีป่ามือตีนกลางหงายหลังร่วงตกลงไปจากบันไดไม้ไผ่ทันที ตกลงไปกระแทกพื้นเสียงดังทึบหนัก พรานจ้อนมองตามร่างของมันที่ร่วงลงไปกระแทกพื้นพลันต้องตื่นตระหนกอีกครั้งเมื่อเห็นว่าร่างที่ถูกยิงเข้ากลางหน้าผากร่วงลงไปกระแทกพื้นมันนอนนิ่งงันไปเพียงชั่วครู่ร่างของมันพลันค่อยๆขยับลุกขึ้นมาอีกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์ จากนั้นจึงวิ่งหายไปในความมืดอย่างไร้ร่องรอยเมื่อตั้งสติได้พรานจ้อนกลับไม่ได้แปลกใจนัก เมื่อเห็นมันเผ่นหนีจากไปโดยที่ไม่ได้รับอันตรายจากกระสุนปืนของตนแม้แต่น้อย ในเมื่อมันเป็นผีป่ากระสุนปืนธรรมดาของตนย่อมไม่สามารถจัดการกับมันได้อยู่แล้วแต่ที่น่าเป็นห่วงในเวลานี้ ก็คือไอ้จอมหลานชายของแกนั่นเองไม่แน่ว่ามันอาจจะได้รับอันตรายจากพวกอสุรกายผีป่าเหล่านี้ก็เป็นไปได้มันจึงได้เงียบหายไปอย่างไร้วี่แววเช่นนี้ ยิ่งครุ่นคิดพรานจ้อนยิ่งพลุ่งพล่านใจจนยากระงับ ครั้นจะลงไปจากห้างในเวลาดึกสงัดค่อนคืนเช่นนี้นับว่าเสี่ยงอันตรายยิ่งยวดแต่ครั้นจะเพิกเฉยมัวรอคอยแต่บนห้างนี้ตลอดทั้งคืนก็เป็นกังวลต่อความปลอดภัยของหลานชายหากไม่เสี่ยงอันตรายไปค้นหาบางทีไม่แน่ว่าในเวลานี้ไอ้จอมมันอาจกำลังต้องการความช่วยเหลือจากแกอยู่ก็เป็นได้ พรานจ้อนตัดสินใจทันควันล้วงกระสุนปืนที่ผ่านพิธีกรรมทางพระเวทอันศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเคยปลุกเสกเอาไว้ออกมานับจำนวนเพื่อเตรียมความพรักพร้อม จึงพบว่ากระสุนลงอาคมของตนที่เก็บเอาไว้นั้นมีอยู่เพียงเจ็ดนัดเท่านั้นแกถอนใจออกมาอย่างหนักหน่วงไม่รู้ว่าคืนนี้จะต้องรับศึกหนักหนาเพียงใด กระสุนอาคมที่มีอยู่เพียงแค่เจ็ดนัดจะสามารถช่วยเหลือแกและหลานชายได้หรือไม่ คงจะต้องสุดแท้แต่เวรกรรมและโชคชะตาจะกำหนด แต่ในขณะที่พรานจ้อนกำลังตัดสินใจที่จะพาร่างไต่ลงไปจากห้างสูง พลันนั้นสายตาพลันเหลือบมองไปทางด้านที่อสุรกายผีป่าที่มันวิ่งหายไปในความมืดเมื่อครู่ปรากฏเงาร่างดำทะมึนหลายเงาค่อยๆทยอยพากันเคลื่อนร่างเข้ามายังบริเวณต้นประดู่ป่าที่ห้างของแกขัดเอาไว้อย่างแช่มช้าพรานจ้อนพยายามเพ่งมองฝ่าความมืดไปอย่างพินิจพิจารณาและเมื่อเงาร่างเหล่านั้นเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้จนเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนพรานจ้อนถึงกับลอบใจหายวาบ ตระหนกแตกตื่นอยู่ในใจเพราะเงาร่างดำทะมึนเหล่านั้นกลับเป็นเหล่าอสุรกายผีป่า ที่มีรูปลักษณ์คลับคล้ายกับไอ้ตัวที่ถูกแกยิงจนพลัดตกลงไปจากต้นไม้เมื่อครู่ พวกมันสามถึงสี่ตนที่ดาหน้าเดินนำเข้ามาก่อน พากันแหงนคอมองขึ้นมาบนห้างอย่างประสงค์ร้าย พรานจ้อนที่เห็นดังนั้นจึงรีบขยับไปที่บันไดไม้ไผ่รีบดึงขึ้นมาวางพาดเอาไว้บนคาคบไม้สูง เพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันที่มีจำนวนมากฉวยโอกาสใช้เป็นหนทางปีนป่ายขึ้นมาบนห้างได้ อสุรกายผีป่าที่เริ่มทยอยเดินออกมาจากไพรมืด ดวงตาของมันขุ่นขวางขาวกระด้าง ราวกับสัตว์ร้ายที่หิวโหยกระหายส่งเสียงครางฮือๆอยู่ในลำคออย่างน่าหวาดหวั่น แต่พรานจ้อนก็ยังเยือกเย็นและหนักแน่น เมื่อเห็นว่ามันยังไม่สามารถที่จะขึ้นมาบนห้างสูงเพื่อทำอันตรายตนได้ จึงอดกลั้นระงับใจเอาไว้ไม่ผลีผลามยิงปืนออกไปทำร้ายพวกมัน จวบจนเวลาผ่านไปได้เพียงชั่วครู่พวกผีป่าอสุรกายดงดิบ มันแห่แหนทยอยกันออกมาถึงสิบกว่าตนพากันเดินตรงเข้ามารุมล้อมอยู่ที่บริเวณโคนต้นประดู่ป่าอย่างพร้อมเพรียง หมายที่จะเล่นงานพรานจ้อนให้ได้อย่างหิวโหย นี่เราหลงเข้ามาในดงผีป่าหรือยังไงกันวะ โอ้ ไม่รู้ว่าป่านนี้ไอ้จอมจะเป็นยังไงบ้าง พรานจ้อนรำพึงรำพันออกมาอย่างเป็นกังวล แต่สถานการณ์ที่ตนกำลังเผชิญอยู่นั้นก็หนักหนาสาหัส ทำให้ตนไม่สามารถลงจากห้างสูงเพื่อไปติดตามค้นหาหลานชายได้ จึงได้แต่อดทนรอคอยอยู่อย่างร้อนรุ่มใจ แม้พวกบรรดาเหล่าผีป่าอสุรกายอัปลักษณ์จะพาตัวขึ้นมาบนห้างสูงไม่ได้ แต่พวกมันยังวนเวียนกันอยู่ทางด้านล่างรอบโคนต้นไม้อย่างไม่ลดละ จวบจนเวลาค่อยๆเคลื่อนผ่านไปอย่างแช่มช้าใกล้ฟ้าจะสาง ความมืดกำลังจะสูญสลายพวกมันจึงค่อยๆทยอยพากันเดินถอยห่างออกไปในความมืด เดินหายไปในทิศทางตรงกันข้ามกับเมื่อตอนที่พวกมันปรากฏร่างเมื่อตอนเข้ามา ซึ่งทิศทางที่พวกมันเดินหายไปนั้น กลับเป็นทางไปร่องน้ำที่ไอ้จอมันมุ่งหน้าไปเมื่อตอนเย็นนั่นเอง ทำไมมันจึงพากันเดินหายไปทางนั้นวะ เมื่อตอนที่มันแห่กันเข้ามา มันไม่ได้มาทางด้านนั้นนี่วะ มันจะต้องมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ทางด้านนั้นแน่ๆ พรานจ้อนพึมพำออกมาอย่างพิศวงคลางแคลงใจ เมื่อฟ้าสางแสงอรุโณทัยเริ่มฉาดฉาย พรานจ้อนจึงรวบรวมสัมภาระที่จำเป็น จากนั้นจึงหย่อนบันไดไม้ไผ่ลงไปเพื่อพาร่างของตนปีนป่ายลงไปทางด้านล่าง ส่วนว่านและสมุนไพรที่หาเก็บรวบรวมกันเมื่อหลายวันที่ผ่านมา เขาทิ้งมันเอาไว้บนห้างสูง ตั้งใจว่าเมื่อกลับมาจากการค้นหาไอ้จอมผู้เป็นหลานชายแล้ว จึงจะนำกลับไปอีกครั้ง พรานจ้อนเดินตรงไปที่ร่องน้ำทันทีตามที่ได้ยินเสียงน้ำไหลเอื่อย ใช้เวลาเดินไปไม่ถึงสิบนาที จึงพบเห็นร่องน้ำที่มีความกว้างเพียงหนึ่งวา น้ำใสไหลรินเอื่อยๆลงมาจากที่สูงใต้ผืนน้ำเป็นเม็ดหินก้อนกรวดเมื่อน้ำไหลกระทบก้อนกรวดจึงได้ยินเสียงดังแว่วไปไกล พรานจ้อนเร่งสำรวจค้นหาร่องรอยของไอ้จอมทันที ชั่วครู่จึงพบกระบอกไม้ไผ่ที่ใช้เป็นภาชนะบรรจุน้ำวางพิงก้อนหินขนาดย่อมเอาไว้ที่ฝั่งตรงข้าม แกจึงเดินลุยน้ำที่มีความสูงท่วมเข่าตรงเข้าไปทันที กระบอกไม้ไผ่ทั้งสามกระบอกถูกกรอกน้ำเอาไว้เต็มปรีทั้งสามกระบอก นั่นแสดงว่าไอ้จอมมันจะต้องไม่ได้ถูกทำร้ายเพราะกระบอกน้ำยังตั้งพิงเอาไว้อย่างเรียบร้อย พร้อมที่จะนำกลับไปได้ทันทีและอีกประการเมื่อเดินสำรวจไปรอบบริเวณพรานจ้อนยังไม่พบเห็นร่องรอยผิดปกติอันใดที่จะบ่งบอกว่ามีร่องรอยการจู่โจมต่อสู้กันแม้แต่น้อยไม่มีแม้กระทั่งร่องรอยคราบเลือดซึ่งนับว่าสร้างความฉงนฉงายต่อพรานจ้อนเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งหากเป็นตามรูปการที่เห็นนั่นย่อมหมายความว่าการหายตัวไปของไอ้จอมจะต้องเป็นมันเดินหายไปเองด้วยความสมัครใจแต่มันจะไปไหน โดยที่ไม่บอกกล่าวให้เขาล่วงรู้ได้ยังไงมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แน่นอน ยิ่งครุ่นคิดพรานจ้อน ก็ยิ่งสับสนมึนงงจับต้นชนปลายไม่ถูก จึงได้กระแทกร่างนั่งลงบนโขดหินข้างกระบอกไม้ไผ่นั่นเอง แต่เมื่อแกนั่งลงบนโขดหินพลางครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่พลันเริ่มบังเกิดสายลมโชยพัดหอบเอากลิ่นสาบสางเน่าเหม็นลอยมากระทบนาสิก แกจึงเหลียวมองไปรอบบริเวณเพื่อค้นหาต้นเหตุของกลิ่นเน่าเหียนสาบสางเหล่านั้น พรานจ้อนผุดลุกขึ้น พลางกวาดสายตาสำรวจมองไปรอบบริเวณ จมูกที่ปราดเปรียวจึงเริ่มได้กลิ่นเหล่านั้นโชยมากระทบจมูกอีกครั้ง จึงเดินตามกลิ่นไปอย่างแช่มช้า ตรงเข้าไปทางด้านไม้ใหญ่ที่เรียงรายสูงตระหง่านที่โคนต้นปกคลุมเต็มไปด้วยพงหญ้าหนารกทึบเมื่อเข้าไปจนสูดได้กลิ่นสาบสางที่รุนแรงที่สุด จึงใช้ปลายกระบอกปืนลูกซองยาวเขี่ยไปตามพงหญ้าที่พื้นดิน เพื่อค้นหาต้นเหตุของกลิ่นเน่า จากนั้นจึงพบกับซากของนกหลายตัว และยังมีสัตว์ประเภทอื่นอีกสองสามชนิด ทั้งหนูกระต่ายเม่นกระรอก ที่ตายเกลื่อนกันอยู่อย่างกระจัดกระจาย ทั่วบริเวณรอบโคนต้นไม้ สามถึงสี่ ต้นในละแวกนั้น พรานจ้อนขมวดคิ้วย่นอย่างแปลกใจ แต่เมื่อกำลังจะสาวเท้าก้าวล่วงล้ำเข้าไป พลันขบคิดขึ้นมาได้ถึงบางเรื่องบางประการที่เคยได้ยินได้ฟังมา จึงอุทานอย่างตระหนกอยู่ในใจ จากนั้นจึงใช้ปลายกระบอกปืนเขี่ยไปที่พงหญ้ารอบบริเวณอย่างละเอียด เมื่อพบเห็นเข้ากับสิ่งที่แกคาดเดาไว้ในใจ แกถึงกับอุทานออกมาอย่างใจหาย เถาวัลย์เครือเขาหลงนี่เอง ที่เป็นสาเหตุให้ไอ้จอมมันหายตัวไป เครือเขาหลงเป็นเถาวัลย์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในป่าลึก มีลักษณะขดเป็นวง มีความเชื่อกันว่าหากคนหรือสัตว์เดินข้ามเครือเขาหลง จะทำให้หลงทางไม่สามารถค้นหาทางกลับออกไปจากบริเวณนั้นได้ แม้แต่นกกาบินผ่านยังต้องเกาะอยู่ตามกิ่งไม้นั้นๆ ไม่สามารถบินกลับออกมาได้ ต้องตกตายอยู่บริเวณนั้นนั่นเอง เอายังไงดีวะ หากไม่ข้ามเครือเขาหลงนี้ไป ก็จะไม่มีโอกาสค้นหาไอ้จอมได้ แต่เมื่อข้ามไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะหาทางกลับออกมาได้หรือเปล่า พรานจ้อนครุ่นคิดอยู่ในใจ แต่ด้วยความที่เป็นห่วงหลานชายเพียงคนเดียว จึงทำให้แกต้องตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว ล้วงเอาธูปเทียนที่อยู่ในย่ามที่หลงเหลือจากที่ทำพิธีเปิดป่าเมื่อตอนก่อนที่จะเข้ามาในป่าลึก ออกมาจุด จากนั้นจึงอธิษฐานบอกกล่าวไปว่า ข้าแต่เจ้าป่าเจ้าเขา ข้าเพียงต้องการที่จะเข้าไปติดตามหลานชาย ที่ก้าวข้ามเครือเขาหลงจนหายสาบสูญไป ข้าไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่แม้แต่น้อย ข้าขอให้ท่านช่วยดลบันดาล ให้ข้าได้พบเจอกับไอ้จอมหลานชายของข้าด้วยเถิด หากทุกประการสำเร็จตามความประสงค์ ข้าขอให้สัจจะคำมั่นว่า จะไม่เหยียบย่างกลับมาที่ป่าแห่งนี้อีกตลอดจนชีวิตจะหาไม่ เมื่อบอกกล่าวอธิษฐานจบ จึงได้ปักธูปเทียนลงบนพื้นดิน จากนั้นจึงดึงมีดเดินป่าที่ยาวเกือบศอก ออกมาจากฝักไม้ข้างเอว ฟันฉับลงไปที่เครือเขาหลงจนขาดสะบั้น เมื่อเสร็จสรรพจึงเก็บมีดกลับเข้าฝัก จากนั้นจึงเดินก้าวข้ามเครือเขาหลงที่ตนฟันขาดไปเมื่อครู่ มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกทันที ตอนที่พรานจ้อนเดินผ่านเครือเขาหลงมานั้น เป็นเวลาที่ใกล้เที่ยงวันแล้ว เมื่อเดินทางมาได้สักระยะหนึ่ง ทัศนียภาพรอบบริเวณ พลันเริ่มเปลี่ยนแปลงแปลกตาไปทีละน้อย จากต้นไม้ที่หนาแน่นขนาด เริ่มบางตาลง กลับกลายเป็นเดินทางได้สะดวกง่ายดายยิ่งขึ้น เมื่อเดินทางล่วงมาจนบ่ายคล้อย จึงพบเห็นบ้านเรือนที่ถูกสร้างรวมตัวกันอยู่ราวสิบหลังคาเรือน อยู่ในหุบที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ กลายเป็นรั้วล้อมรอบหมู่บ้านเอาไว้ บ้านเรือนทุกหลังปลูกสร้างกันอย่างง่ายๆยกพื้นขึ้นเหนือพื้นดินไม่สูงมากนัก มีบันไดไม้พาดให้เดินขึ้นเรือนเพียงสามชั้นเท่านั้น เมื่อพรานจ้อนยิ่งเดินล่วงลึกเข้าไปในหุบจนเข้าไปสู่หมู่บ้าน พอหันหลังกลับมา ก็ต้องตระหนกอีกครั้ง เพราะทางด้านหลังที่เพิ่งจะเดินผ่านเมื่อเมื่อครู่บัดนี้ถูกปกคลุมบดบังเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่แน่นขนาดจนมองไม่เห็นเส้นทางที่จะออกไปจากหมู่บ้าน เท่ากับว่าตนที่ล่วงล้ำเข้ามาณที่แห่งนี้เสมือนพาตัวเข้ามาและถูกกักขังไปโดยไม่ตั้งใจ พรานจ้อนถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วงตึงเครียด หลุดปากพึมพำออกมาอย่างหวั่นใจว่า หรือที่แห่งนี้จะเป็นหมู่บ้านลับแล แม้จะพร่ำบ่นอย่างหนักใจแต่สองขายังก้าวเดินต่อไป จุดหมายคือบ้านหลังแรกที่อยู่ทางด้านหน้าสุดเพราะเห็นอยู่ว่ามีหญิงวัยกลางคนนางหนึ่งกำลังสารวนอยู่กับการใช้ตอกไม้ไผ่สานตะกร้านั่งอยู่ที่ชานหน้าเรือน หญิงวัยกลางคนนางนั้น ค่อยๆละมือจากการสานตะกร้าเงยหน้าขึ้นมามองพรานจ้อนที่กำลังเดินตรงเข้ามาอย่างเคลือบแคลง เมื่อเห็นพรานจ้อนเดินเข้ามาหยุดอยู่ที่หน้าเรือนจึงส่งเสียงกล่าวไปว่า เออหมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อเรียกว่าบ้านอะไรหรือ ข้าเคยผ่านเข้ามาในป่าลึกละแวกนี้อยู่ก็หลายครั้ง เพิ่งจะเคยพบเห็นในครั้งนี้แหละว่ามีหมู่บ้านอยู่ในละแวกนี้ด้วย หญิงวัยกลางคนจ้องมองพรานจ้อนยังพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งจึงตอบออกมาเสียงห้วนสั้นว่าที่นี่เรียกว่าหมู่บ้านกลางดง เจ้าเข้ามาที่หมู่บ้านของพวกเราได้ยังไง ข้ามาตามหาหลานชายของข้า มันพลัดหลงกับข้าเมื่อตอนพลบค่ำของเมื่อวาน ไม่รู้ว่าเจ้าเคยเห็นชายหนุ่มร่างสูงโปร่ง อายุประมาณยี่สิบ ผ่านมาละแวกนี้บ้างหรือเปล่า พรานจ้อนตอบกลับไป พร้อมทั้งย้อนถามออกไปถึงสาเหตุการมาของตนแต่ยังไม่ทันที่หญิงวัยกลางคนจะทันได้ตอบคำถามอะไรออกมาหางตาของพรานจ้อนก็ชำเลืองมองไปเห็นบ้านเรือนทุกหลัง จะมีสายตาของหลายคนคล้ายซุ่มซ่อนลอบจับตามองพฤติกรรมของตนอยู่ตลอดเวลาและนั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่แกคิดไปเองเพราะในบ้านเรือนบางหลัง ยังเห็นคล้ายเงาคนเคลื่อนไหวอยู่ภายใน หญิงวัยกลางคนยังไม่ทันที่จะได้ตอบคำถามที่พรานจ้อนถามออกไป พลานนั้นบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ถัดไปอีกสามหลัง มีเสียงที่นุ่มนวลสดใสกล่าวดังออกมาว่า ชายผู้นั้นตอนนี้พักอยู่บนเรือนของฉัน ขอเชิญพรานไปบนเรือนของฉันก่อนจะได้ตรวจดูว่าใช่คนที่พรานตามหาหรือไม่ พรานจ้อนหันไปมองร่างที่กล่าววาจาออกมาอย่างกระทันหัน จึงพบเห็นร่างของหญิงสาวแรกรุ่นนางหนึ่ง ใบหน้างามซึ้งสดใสในตาคมวาวเป็นประกาย แต่กลับแฝงเร้นไปด้วยความลี้ลับบางประการที่พรานจ้อนอธิบายไม่ถูก เส้นผมดำขลับเป็นประกายยาวสยายจนถึงกลางแผ่นหลังเรือนร่างสัดส่วนของนางอรชรเต็มวัยสาวผิวกายที่ขาวเหลืองราวน้ำผึ้งหน้าทนุถนอม ที่เอ่ยวาจาออกมาพร้อมรอยยิ้มที่สดใสเฉิดฉันราวกับเทพธิดาบนแดนสวง แต่ประกายตาที่คมวาวลึกลับนั้นทำให้ความคิดของพรานจ้อนที่มองดูแล้ว ความงามที่เร้นลับของหล่อนน่าจะคล้ายกับนางไม้หรือวิญญาณร้ายจำแลงซิมมากกว่าแต่ก็ต้องตัดสินใจกล่าวออกไปเพราะต้องการที่จะพบกับไอ้จอมหลานชายของตนที่หายตัวไป ได้ได้ถ้าอย่างนั้นเจ้าพาข้าไปได้เลย หญิงสาวนางนั้นหันหลังกลับ เดินขึ้นบันไดที่นางเดินลงมาเมื่อครู่ ก่อนที่จะเดินหายเข้าไปในเรือนพรานจ้อนจึงได้แต่เดินติดตามไปอย่างร้อนรุ่มกังวลใจเพราะลางสังหรณ์บางอย่างบ่งบอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้ไม่ชอบมาพากลไม่น่าจะเป็นหมู่บ้านของคนธรรมดาสามัญทั่วไป เมื่อขึ้นมาบนเรือนจึงเห็นหญิงสาวนั่งอยู่ที่ข้างมุมผนังเรือนแถบด้านในสุด ทางด้านข้างของนาง มีร่างของชายหนุ่มผู้หนึ่งนอนหลับไหลอยู่อย่างเงียบงันเพียงแค่พบเห็นพรานจ้อนก็จดจำได้เป็นอย่างดีหลุดปากพึมพำออกมาอย่างโล่งใจว่า ไอ้จอม จากนั้นจึงรีบปรีเข้าไปนั่งลงทางด้านข้างของหลานชายที่นอนหลับไหล สองมือลูบคลำสำรวจร่างกายของหลานชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างเป็นกังวล ในเวลาเดียวกันก็ได้ยินเสียงสดใสของหญิงสาวกล่าวออกมาอย่างแผ่วเบาว่า เมื่อวานตอนเย็น ข้าไปที่ลำธาร พบเจอกับชายผู้นี้ เราสองคนพูดคุยกันอย่างถูกคอ จากนั้นเขาจึงขอติดตามข้ามาที่หมู่บ้านของข้า และข้าก็ไม่ขัดข้อง จึงได้พาเขามาพักที่เรือนของข้า พรานจ้อนที่สายตาจับจ้องพิจารณาไปที่ร่างของหลานชายแต่โสตประสาทยังรับฟังวาจาของหญิงสาวที่เอื้อนเอ่ยคล้ายไม่สนใจแต่เมื่อได้ฟังกลับพบพิรุธหลากหลายในถ้อยคำประโยคนั้น